กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมกันในช่องหาอยู่หากินไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ครับผมได้รับหมายศาลนะครับ ให้มาหว่านแหครับคุณผู้ชม นี่ คลองนี้เนี่ยผมเคยพาคุณผู้ชมมาหว่านแล้วนะ นี่ เป็นหมายคลองธรรมชาติครับ ตรงเนี้ยมันยาวมาก วันนี้น้ำมันแห้งคุณผู้ชม แห้งมา 2-3 วันแล้วนะ แต่ผมเพิ่งได้รับหมายศาลมาครับคุณผู้ชม ก็เลยพาคุณผู้ชมมาหว่านแห ก็เปิดหัวไปแล้วสองตัวครับ ก็เป็นปลาขยงตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นปลานิลไซส์ฝ่ามือหนึ่งตัวคุณผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเปิดหัวหมานเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปหว่านแหกันต่อดีกว่า ผมจะไม่รอมันบ้อนขึ้นนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราหว่านสุ่มไปเลยนะครับ ก็วันนี้พาลูกสมุนมาด้วยนะครับ <laughs> เนาะ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปหว่านกันเลยนะ ว่าวันนี้จะได้ปลาเยอะขนาดไหนนะครับ ฝากคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคุณผู้ชม ไป มาครับคุณผู้ชม มาลุยกันต่อนะ น้ำแห้งแบบเนี้ยหว่านง่ายครับ หว่านทีนี่แห 9 ศอกนี่เต็มคลองเต็มคลองเลยครับคุณผู้ชม ไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ไม่โดนนะคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันต่อครับ มาคุณผู้ชม ก็หว่านไปเรื่อยๆเนาะ น้ำไม่เยอะครับ แล้วก็น้ำไม่แรงนะครับ หว่านสุ่มดูเผื่อเจอหลุมปลานิลนะคุณผู้ชม มาต่อครับคุณผู้ชมเรา ขอลงก่อนนะ โอ้ อะไรครับนี่คุณผู้ชม ตะกร้าครับ เดี๋ยวได้ปลาตัวหนึ่งนะ นี่เป็นปลาสร้อยไซส์ใหญ่เลยนะคุณผู้ชม นี่ โอ้ ปลาขึ้นเลยครับคุณผู้ชม ปลาอะไร รอบนี้ได้ปลาขาวไซส์เล็กมาตัวหนึ่งครับคุณผู้ชม ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้ปิ้งกำลังอร่อยเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเตรียมแหก่อนครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกไหม เดี๋ยวรอครับ รอแป๊บนึงคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอ้ โดนนะคุณผู้ชม ตึกๆ เลยครับ แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะคุณผู้ชม ไม่รู้จะหลุดออกหรือเปล่า เพราะว่าฝั่งนี้มันโดนกิ่งไม้ครับ จะอยู่ไหม มาลุ้นด้วยกันนะคุณผู้ชม กิ่งไม้เยอะครับ อ๋อ ได้สองตัวครับคุณผู้ชม นี่ ได้แล้ว นี่ เป็นปลาขาว ไซส์สวยเลยครับนี่ โอ้ สามตัวนะคุณผู้ชม นี่ ปลาขาวไซส์สวยครับ แล้วก็มีปลานิลด้วย นี่ อันนี้ก็ปลาขาวอีกตัวหนึ่ง มีปลานิลตัวเล็กด้วยนะ หญ้าก็เยอะ กิ่งไม้ก็เยอะครับ นี่ อันนี้ปลานิลครับ ปลานิล นี่ พอได้อยู่ครับคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่ นู่นครับ ลูกชายเอาที่ใส่ปลามาละ ปิดเทอมครับ ไม่ได้ไปไหน มาอยู่ด้วย ก็เลยพามาเล่นน้ำหน่อย นี่ มาแล้วครับ
ไหนก็ อันนี้เฮ้ย ตัวใหญ่ขนาดหมดเลยอะ
อ้าว
โอ้ ได้สามตัวเลยเนาะ
นี่ สามตัวครับ เดี๋ยวให้ลูกชาย
อันนี้ตัว
เก็บปลาก่อน
อันนี้สามปลาของ
ปลาขาว
อันนี้
เหมือนกัน นี่เรียบร้อย เต็มถังหรือยัง
ฮะ
เต็มถังหรือยัง
ยังครับ
<laughs> ผมเห็นปลาลอยอยู่ตรงกลางนู้นนะคุณผู้ชม แต่เหมือนจะเป็นพุ่มไม้ครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวผมจะเสี่ยงเลยนะคุณผู้ชม ผมใส่แว่นครับเลยมองเห็นนะ กิ่งไม้มันเยอะนะคุณผู้ชมนี่ <laughs> ได้ปลากระดี่มาตัวเดียวครับ ไอตัวใหญ่โดดออกไปเลยนะคุณผู้ชม มีแต่กิ่งไม้ครับ ปลากระดี่ไม่เอา ปล่อย ก็ได้เวลาแล้วนะ เดี๋ยวกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันที่บ้านดีกว่าเนาะ แดดร้อนมากครับ พอละเนาะ เดี๋ยวจะไม่สบายครับนี่ มากับลูกชาย ลูกชายเก็บหอยนะครับ บอกว่าจะไปต้ม ไปคุณผู้ชมเจอกันที่บ้านครับ นี่สรุปผลงานครับคุณผู้ชม นี่ ก็มีปลานิลไซส์เล็กสองตัวนะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นปลาขาวครับ ปลาขาว นี่ปลาขยง ปลาบู่ครับ
กินได้ปะนี่
บู่ไซส์เล็ก
กินได้ กินได้
นี่ที่เหลือก็เป็นหอยครับ หอยนี่เดี๋ยวจะเอาลวกนะคุณผู้ชม ปลานี่เดี๋ยวจะเอาจี่ครับ ไปคุณผู้ชม เดี๋ยวขอล้างก่อน มา ลวกหอยก่อนคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวไปทำน้ำจุ่มครับ อ่ะ หอยสุกเรียบร้อย ก็นะ หอยเชอรี่ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว ไป เดี๋ยวปิ้งปลาต่อ
มาย่างปลากันต่อนะครับทุกคน
นี่ ปลาที่เราไปหว่านแหมาคุณผู้ชม อิ่มแน่นอนครับมื้อนี้ นี่ นายพรานตัวจิ๋ว แหคนละผืนครับ เละหมดนะครับ นู่น แห นี่ ปลาย่างของเราใกล้สุกแล้วนะครับ ปลาปิ้งครับ ปลาปิ้ง หอมเลยนะคุณผู้ชม กับข้าวตอนบ่ายๆ นี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สุกแล้ว อื้อหือ ปลาเราน่าจะสุกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ดู ไข่ ตัวนี้ก็มีไข่ครับ นี่ อื้อหือ ตัวใหญ่นี่สุกไหม โอ้ สุกแล้วเนาะ ฮะหลง สุกไหม
น่าจะสุกอยู่
นี่ เรียบร้อยครับ ปลาปิ้ง ปลาปิ้ง ปิ้งปลานะครับ ไป มา เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม
ก็มาจิฟัง
เอามาเหลือคนเล่นเลยเนาะ มากินข้าวด้วยกันครับ นี่ ปลาปิ้งครับ นี่น้ำจิ้มนะครับ เป็นน้ำจิ้มพริกลาบ ก็ใส่แค่น้ำปลานะครับ ผงปรุงรสแล้วก็มะนาวหน่อยนะคุณผู้ชม หอมเลยครับ เอากินกับนี่ หอยเชอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นหอยเรานะ นี่ พรานจิ๋วเก็บมาครับ นี่ อร่อยเปล่าไม่รู้นะ มาคุณผู้ชม กินข้าวด้วยกันครับ อร่อยแน่ๆ เนาะ อ่ะ เผ็ดนะ เผ็ดไหม อร่อยนะ <laughs> มาคุณผู้ชม กินข้าวด้วยกันครับ ตอนบ่ายๆ หิวแล้ว หิวไหม <laughs> อร่อยมาก อร่อย หอย หอยตัวโตเลย เอาหัวมันออกก่อนนะ ว่ากันนะ เอาหัวออกยัง
มี
มีค่ะ ไหม เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
แก้วเนี่ย เนี่ย มีเหรอ เออ เนี่ย นี่เหรอ สุดยอดนะ หอย นี่ปลา หอมมาก มา คำสุดท้าย อิ่มแล้วคุณผู้ชม คลิปนี้ต้องขอตัวคุณผู้ชมลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วย คลิปหน้าเจอใส่ตุ้มปลาไหลแน่นอนนะครับ หลงอย่าไปทำอะไรนะ มีปลาช่อนใช่ไหม มา ก็เดี๋ยวพาพรานจิ๋วไปตีปลาช่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปใส่ตุ้มเย็นนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวให้อิ่มก่อนเนาะนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ